สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้เราเจอกันอีกครั้งนะคะในวิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งโรงเรียนปัญจนวิทย์กับคุณครูทิศสิทธิศาสตร์นะคะนักเรียน วันนี้เราเรียนในเรื่อง การบวกที่มีผลบวกไม่เกินเก้านะคะนักเรียน เราไปหาคำตอบกันเลยนะคะนักเรียน ห้าบวกหนึ่งเท่ากับเท่าไหร่นะคะนักเรียน ห้า บวกหนึ่งหลักในการคิดนะคะ ง่ายๆเลยนักเรียนก็เอาตัวตั้งไว้ในใจนะคะห้าเป็นตัวตั้งเอาห้าไว้ในใจ ชูขึ้นมาหนึ่งนิ้วค่ะนักเรียนนับต่อจากห้านะคะห้าแล้ว หกคำตอบคือหกนะคะนักเรียน ดูจำนวนต่อไปนะคะ สองบวกสามเท่ากับเท่าไหร่เอาสองไว้ในใจชูขึ้นมาสามนิ้วค่ะนักเรียน สองแล้วอะไรคะสามสี่ห้าคำตอบคือห้านะคะนักเรียน ต่อไป นะคะ สามบวกสี่เท่ากับเท่าไหร่นะคะเอาสามไว้ในใจชูขึ้นมาสี่นิ้วนะคะนักเรียนนับต่อจากสามค่ะสามแล้วสี่ห้าหก เจ็ดนักเรียนได้คำตอบแล้วนะคะเขียนเจ็ดลงไปค่ะ ต่อไปนะคะหกบวกสองเท่ากับเท่าไหร่นะคะเอาหกไว้ในใจนะคะนักเรียนชูขึ้นมาสองนิ้วนะคะนับต่อจากหกค่ะหกเจ็ดแปดคำตอบคือแปดนะคะนักเรียน ต่อไปนะคะ เก้าบวกศูนย์เท่ากับเท่าไหร่นะคะจำนวนนับใดบวกกับศูนย์จะได้เท่ากับจำนวนนับนั้นนะคะมิฉะนั้นเก้าบวกศูนย์ก็ต้องได้เท่าไหร่คะนักเรียนได้เก้าไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ต่อไปนะคะนักเรียนหลังจากที่เราได้ฝึกการบวกมาแล้วนะคะเราไปฝึกการ ทำแบบฝึกหัดกันบ้างนะคะนักเรียน แบบฝึกหัดในวันนี้นะคะให้นักเรียนเปิดหนังสือเรียนนะคะหน้าที่ห้าสิบเจ็ดนะคะนักเรียนทำข้อที่สามนะคะข้อที่สามมีข้อหนึ่งถึงข้อเก้านะคะนักเรียนเป็นการหาผลบวกแนวในแนวนอนนะคะ นักเรียนทำเสร็จแล้วนะคะให้นักเรียนส่งคุณครูด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะ แบบฝึกหัดในวันนี้ของนักเรียนอยู่ในหนังสือเรียนนะคะ นักเรียนทำลงในสมุดนะคะ นักเรียนสำหรับวิชาคณิตศาสตร์ในวันนี้นะคะ คุณครูก็ขอจบการสอนไว้เพียงเท่านี้นะคะ นักเรียนเราจะเจอกันในชั่วโมงหน้านะคะ สวัสดีค่ะ